อาการเหล่านี้นะคะ ลองสังเกตตัวเองให้ดีนะคะ มีหรือเปล่านะคะ บางทีแล้วเนี่ย เอ่อ บาง บางทีเนี่ยมีคนมาแอบชอบเรา แล้วก็เขาพยายามจะถูกเนื้อถูกตัวเรานะคะ แล้วพอกลับบ้านไป โอ้โห หลับตาทีไรก็เห็นแต่หน้าผู้ชายคนเนี้ยนะคะ อันเนี้ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ อยากจะให้มีเคสแบ่งปัน อ่า ความรู้ค่ะ
ถ้าเราไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยเข้าไปพูดใกล้ชิดสนิทสนมเลย แล้วบังเอิญกลับมาบ้านเรารู้สึกอย่างงี้ เห็นแต่หน้าเขาในลูกตาอย่างงี้ ก็น่าจะมีสิ่งที่ผิดปกติ ก็เช็คตัวเอง มีสติก่อนเลยนะคะ เช็คตัวเองว่าไม่ใช่จากใจเราหรือเปล่า เราแอบคิด แอบมีใจหรือเปล่า ถ้าไม่มี ไม่รู้จัก ไม่เคยมักคุ้นอะไร แล้วรู้จัก รู้สึกแต่คิดถึง คิดถึง ก็น่าจะโดนของผิดสำแดงมา อย่างเช่น โดนเดรัจฉานวิชาคนที่เล่นของสิ่งที่เป็นไม่เป็นมงคลทั้งหลายนะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งสติ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เราจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ แต่สติเนี่ยมหัศจรรย์ ถ้าเรามีสติระลึกรู้ตัวว่าอันนี้มันผิดปกติ จิตมันจะตื่นก่อน จิตมันจะบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว ไม่ได้หลงไปแบบตามสิ่งที่ในตาเห็น ไม่ได้จิตจะต่อต้านว่าไม่ได้ชอบเขานะ เรามีสติก่อน อย่างเงี้ย แล้วก็ให้นั่งทำ ถ้ามีกรรมฐานเป็นวิชาอยู่ในใจนะคะ ก็นั่งทำกรรมฐานนะคะ มีกลับมาที่ฐานกาย มันคิดกลับมาที่ฐานกาย รู้หนอ รู้หนอกำหนดว่าเห็นหนอ เห็นหนอนะคะ ให้ดูมัน ให้มันคิดแต่ว่ามันเป็นความคิด มันไม่จริง มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น หรือใจเราไม่ได้พอใจกับสิ่งเหล่านี้ ลดอุปทาน เข้าใจอุปทาน เท่าทันอุปทานตัวนี้ให้ได้นะคะ แต่ถ้าสติกำลังอ่อนเนี่ย อาจจะสู้กับสิ่งที่มันเป็นของแปลกปลอมเข้ามาไม่ได้ ก็เข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่า ได้นะคะ จะ จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดนะคะ หรือก็ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือสติก่อนเลยนะคะ สติที่จะต้องเท่าทันว่ามันเป็นอุปทานที่เกิดขึ้นจากสิ่งแปลกปลอมนี้นะคะ จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดแก้ของในสำนักต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้แก้ไปก็ยิ่งผูกไป แก้ไปก็ยิ่งผูกไป เราไม่ เราไม่ได้มีกัลยาณมิตร เราจะต้องไม่หากัลยาณมิตรจากสำนัก เอ่อ ต่างๆที่แก้ของอาคมนะคะ ต้องมีกัลยาณมิตรเป็นพระพุทธศาสนา เป็นสัมมาทิฏฐิใน เอ่อ วิชาของพระพุทธเจ้านะคะ คือสติ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในทางธรรมนะคะ จะแก้ไขได้ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดโดนอะไรอย่างนี้มาก็ลองทำตามที่มีเคสแนะนำดูนะคะ